I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ปูดลิเวอร์พูลเล็งเซ้งอุสมันเดมเบเล่จากบาร์เซโลนาตลาดนักเตะเดือนมกราคม สโมสรลิเวอร์พูลครับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพิจารณาคว้าตัวอุสมันเดมเบเล่ตัวรุกริมเส้นต้นสังกัดบาร์เซโลนาในตลาดการสแกนนักเตะในเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานจากทีมทอล์กสื่อชื่อดังในแดนผู้ดี สื่อเรื่องราวนะครับระบุว่าพลพรรคหงส์แดงอยู่ในตลาดแข้งหาทางเลือกแทนซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนหลังจากที่โรเบโตเฟอร์มิโนแข้งในต้นสังกัดประสบปัญหาฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอในช่วงระยะหลังๆมานี้ส่วนซาดิโอมาเน่นะครับก็จะไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมทางด้านเดมเบเล่นะครับย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สู่บาร์ซ่าเมื่อปี 2017 ด้วยมูลค่า 100 ล้านปอนด์ในฐานะตัวแทนของเนย์ม่าร์แต่ทว่าไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกับพลพรรคอาซูกราน่าได้เลยโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ปี 2022 ทั้งนี้สถานการณ์การเงินของบาร์เซโลนานะครับทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะหวังว่าเดมเบเล่จะลดค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ที่พวกเขาจะมอบให้กับแข้งรายนี้โดยเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยกับบาร์เซโลนาอยู่ราว 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาพยายามโน้มน้าวจิตใจให้กับเดมเบเล่เพื่อลดค่าเหนื่อยเพื่อจะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่เดมเบเล่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมานะครับ ลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งเหนืออาร์เซนอลเอเวอร์ตันคว้าเซนเตอร์แบ็กโอลิมเปียกอส มีรายงานมาว่าสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกำลังจะตามมองอาบูซิเซ่เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของโอลิมเปียกอสโดยมีสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นเต็งหนึ่งในดีลนี้ เดลิเมลนะครับระบุว่าทีมหงส์แดงเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลได้ส่งทีมงานแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มในเกมยูโรปาลีกระหว่างโอลิมเปียกอสปะทะกับเฟเนบาเช่ที่กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีซึ่งทีมจากกรีซสามารถบุกมาเอาชนะไปได้3-0นะครับโดยซิเซ่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนั้นนะครับให้กับทีมแชมป์จากกรีซในซีซั่นนี้โดยเจ้าตัวจับคู่กับอดีตกองหลังของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างโซโคราติส ปาปาสตาโทพูลอสนะครับและเสียไปเพียงแค่2ประตูจากการลงสนาม 5 นัดในเฉพาะเกมลีกนะครับโดยสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเคยมีข่าวความสนใจซิเซ่ในช่วงที่พวกเขากำลังประสบปัญหาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่รายงานข่าวเชื่อว่าพวกเขายังคงติดตามดูฟอร์มของนักเตะอย่างใกล้ชิดจนถึงปัจจุบันอีกด้วย โดยกองหลังวัย 26 ปีนะถือว่าเป็นคนคุ้นเคยของสมาชิกทีมหงส์แดงเพราะเจ้าตัวเคยได้รับเชิญจากซาดิโอมาเน่เพื่อนร่วมชาติให้เข้ามาเยี่ยมเยียนในห้องแต่งตัวอยู่บ่อยครั้งนะครับก่อนที่จะมีข่าวได้รับการจับตามองจากทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปในปัจจุบันนะครับ สาลิกาดงเตรียมตั้งอดีตแมวมองของหงแดงร่วมงาน นิวคาสเซิลเล็งดึงแฟรงค์แม็กซ์พาลานอดีตแมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาทำงานกับทีมหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสร เดอะแม็กพายนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกลายเป็นสโมสรที่รวยที่สุดในโลกหลังจากที่กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์ของสโมสรจากไมค์แอชลีย์ที่เป็นเจ้าของเดิมนานถึง 14 ปี หลังบรรลุข้อตกลงการเปลี่ยนมือสื่อแทบทุกสำนักจับโยงกับสโมสรหลายประเด็นทั้งเรื่องการเปลี่ยนตัวกุนซือที่สตีฟบูธดูเหมือนจะไม่ตอบโจทย์การก้าวขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่ได้รวมถึงบรรดานักเตะชื่อดังที่ถูกลือกันไปเรื่อยๆนะฮะ จากการรายงานของไอนิวระบุว่าก้าวแรกของนิวคาสเซิลก็คือการดึงตัวแม็กซ์พาแลนซึ่งเป็นอดีตแมวมองของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลมาร่วมงานด้วย แม็กซ์พาแลนนะครับทำงานให้กับลิเวอร์พูลในการเป็นแมวมองในช่วงปี 2003 ถึง 2007 และขยับไปทำงานเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ในช่วงปี 2009 ถึง 2013 ก่อนที่เขาจะลาทีมไปทำงานกับหลายสโมสรทั้งเบรนท์ฟอร์ด เบอร์ลี่ เรนเจอร์ และนอตติงแฮมฟอเรสต์และว่างงานมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ สื่ออ้างเอเย่นคูตินโญ่คุยกับเจ้าของสาลิกาดงนิวคาสเซิลแล้ว สปอร์ตนะครับสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานมาว่าเอเย่นของฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางของบาร์เซโลนามีการพูดคุยกับเจ้าของใหม่ของนิวคาสเซิลตั้งแต่ช่วงการเจรจาซื้อสโมสรครั้งแรกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา กลุ่มทุนของซาอุดิอาระเบียบรรลุข้อตกลงซื้อกิจการของสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลเป็นที่ลงแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานำมาโดยอาแมนดาสเตฟี นักการเงินที่เป็นเจ้าของร่วมที่พร้อมนำแข้งระดับแนวหน้าของโลกมาสู่สโมสร ทางด้านสื่อแดงกระทิงดุเปิดเผยว่าเอเย่นของคูตินโญ่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของคนใหม่ของนิวคาสเซิลมาตั้งแต่ต้นปีในช่วงที่มีการเจรจาการซื้อสโมสรนิวคาสเซิลครั้งแรกก่อนที่จะถูกทางพรีเมียร์ลีกระงับเนื่องจากความไม่โปร่งใสรายงานมาว่าทางคูตินโญ่ก็พร้อมที่จะกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมสมัยที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยมีอาร์เซนอลกับสเปอร์ก็ตกเป็นข่าวอยู่ด้วยเช่นเดียวกันคูตินโญ่นะครับล้มเหลวในการค้าแข้งในทีมแคมป์โนจนกลายเป็นส่วนเกินโดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมเพียงแค่ 96 เกมทำไป 23 ประตูกับ 14 แอสซิสต์นะครับ ตัวเลขมหัศจรรย์เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมลิเวอร์พูลครบรอบ 6 ปี เปิดตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของลิเวอร์พูลภายใต้การกุมบังเหียนของเจอร์เก้นคล็อป หลังจากที่มาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ครบรอบ 6 ปีแล้วนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลครบรอบ 6 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยเจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกโดยตลอด 6 ปีที่ผ่านมามันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลภายใต้การกุมมือของเจอร์เก้นคล็อป และนี่คือตัวเลขที่น่าสนใจของบอสแห่งหงแดง 328 จำนวนเกมที่เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมลิเวอร์พูล 197 ชัยชนะในทุกรายการ 61 จำนวนเกมที่แพ้ 671 ประตูที่ทำได้ 333 ประตูที่เสีย 140 ไม่แพ้ในการลงเล่นที่แอนฟิลด์จากทั้งหมด 159 เกม 291 จำนวนเกมที่โรเบโต เฟอร์มิโนลงสนาม นับเป็นนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปใช้งานเยอะที่สุด 94 จำนวนนักเตะทั้งหมดที่เจอร์เก้นคล็อปใช้งาน 30 จำนวนนักเตะที่สโมสรเซ็นสัญญาดึงตัวมาอยู่ด้วยในยุคของเจอร์เก้นคล็อป 2.04 ประตูเฉลี่ยที่ทำได้ต่อเกม 18 ชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดในลีกเกิดขึ้นในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 60.06% เปอร์เซ็นต์การคว้าชัยชนะที่ดีที่สุดในรอบ 125 ปี 96 คะแนนที่กลับมาเก็บได้จากการตกเป็นรองไปก่อน 2,192 จำนวนวันที่แต่งตั้งขึ้นมาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงวันที่ 8 ตุลาคมในปี 2021 44 ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดในลีก วันที่ 3 มกราคมในปี 2019 ถึง 29 กุมภาพันธ์ในปี 2020 68 ไม่แพ้ใครในเกมลีกที่แอนฟิลด์ ในเดือนเมษายนในปี 2017 จนถึงเดือนมกราคมในปี 2021 134 จำนวนประตูของโมซาลาห์นักเตะที่ยิงมากที่สุดให้กับเจอร์เก้นคล็อป 1. กุนซือชาวเยอรมันคนแรกที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้เด130 จำนวนคลีนชีทในทุกรายการ 69 แอสซิสต์จากโรเบโต เฟอร์มิโนมากที่สุดในทีมเจอร์เก้นคล็อป 45 จำนวนนักเตะที่ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อป 479 จำนวนคะแนนที่เก็บได้ในลีกจากทั้งหมด 681 คะแนน 65 จำนวนทีมทั้งหมดที่มาเจอกับเจอร์เก้นคล็อปโดยลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ถึง 60 ทีม 64 จำนวนนักเตะที่ลงประเดิมสนามในนัดแรก 4. จำนวนถ้วยรางวัลที่เจอร์เก้นคล็อปคว้ามาได้ และเชื่อว่าคงจะมีเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกอย่างแน่นอน ถ้าหากเขายังอยู่ นี่คือสถิติของเจอร์เก้นคล็อปที่คุมมา 6 ปีกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็อยู่ยาวๆเลยนะครับบอสอยากให้ต่อสัญญาไปอีกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 10 ตุลาคมนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down into your.